มาแล้ว แต่วันนี้เรามาเล่นอยู่ในเซิร์ฟเพื่อนนะ มาลองเล่นพระสมุทรดูว่าแบบเป็นยังไง แล้วคือเซิร์ฟเนี้ยเขาดูเป็นปีศาจมากเลย <laughs> ทำไมเขาดูตึงกันขนาดนี้ แล้วคือแม่ชีน้อยมาตัวเนี้ยก็ cap แปดก็รู้สึกแบบ เฮ้ย cap แปดแล้วนะ แต่พอมาเจอเซิร์ฟเนี้ย คือเขาโหดกันมาก อันเนี้ยคือเป็นตาสุดท้ายแล้ว เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ย skill ไม่เข้ามือเลย คือแบบงงมากก็เลยเออได้มาคลิปเดียวแหละ <laughs> ได้มาคลิปเดียวเท่านั้น ไม่งั้นคือแบบเล่นเล่นไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้ว่าแบบ skill มันอะไรตอนไหนเนาะ แต่แบบเฮ้ยมันสนุกมาก แล้วก็คือเพื่อนตายกันรัวมากอะ อันนี้คือโชคดีมากเลยนะที่เขาไม่มาแบบย่ำยีแกล้งแม่ชีน้อย คือเขาก็แบบไปสวบกันอยู่ตรงนู้น แต่จริงๆแล้วอะถ้าเกิดแบบทุบแม่แม่ชีน้อยเนี่ยนะ แม่ชีน้อยก็คือแบบยืนไม่ได้ไง อันนี้คือแบบดีที่เขาแบบไม่ได้มาทุบตีนะ คือเซิร์ฟนี้เขาน่าจะ cap สูงกะกว่ากว่า cap แปดกันเยอะ คือเซิร์ฟที่แม่ชีน้อยเล่นน่ะ ถ้าเกิดแบบ cap แปดอย่างเงี้ย คือแบบโอเคมากเลยนะพระ cap แปด คือแบบยืนได้ เอ๊ะ โอเค <laughs> ไม่มั่นใจว่าแบบอัดอยู่หรือเปล่า แบบตื่นเต้นไง แบบมันมีความแบบโอ้ความพระสมุทร ทำไมแบบ skill มันรีบ่อยขนาดนี้กดไม่ทัน คือช่วงแรกก็คือ auto เนาะ แล้วคราวนี้ยิ่ง auto อะ แม่ชีน้อยอะแบบสู้กับความรีของ Luvash ไม่ได้ คือมันก็ Luvash ตลอด แล้วคราวนี้คือแบบกดอะไรให้เพื่อนไม่ค่อยได้นะ แบบจะกดอมตะกด debuff ไม่ได้ ก็เลยแบบ อืม ก็ ก็เล่นง่อยอยู่แล้ว แล้วก็ <laughs> พาเพื่อนตายดูดิ ดูดิ ดูดิ คือน้องไปไวมาก คือใจแบบจริงๆอะ ตัวของแม่ชีน้อยเองอะอยากย้ายมาพระสมุทรนะ แต่พอมาเล่นแล้วรู้สึกแบบ เฮ้ย เรามันกากเกินกว่าจะเล่นพระสมุทรหรือเปล่า คือเพื่อนตายหมดเลย แล้วคือเพื่อนอะก็เก่งกันนะ อืม สำหรับแม่ชีน้อยอะ คือเซิร์ฟนี้เขาตึงกันมากอะ เออ แต่ แต่เป็นแบบแรงบันดาลใจ มาต่อต่อต่อ นี่ก็ลองแบบ เออ อันนี้ยัง auto เนาะ แล้วก็แบบ เฮ้ย หรือมันไม่ควรจะ auto แล้ววะ เพราะว่า auto มาหลายตา แล้วก็กดไม่รู้เรื่องสักตาเลย แต่อันนี้ก็คือแบบยัง auto อยู่ แต่ แต่คือไม่ค่อยได้ปล่อยให้มัน auto นะ คือค่อนข้างเดินตลอด เออ ไม่ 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 ไม่ไหวอะ คือหัวปวดมาก แบบไม่เข้าใจแบบยังจับจังหวะ skill ไม่ได้ แล้วคือฝั่งโน้นน่ะ แม่ชีน้อยเอาจริงๆอะ ยังจำไม่ได้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะ ก็คือฟังเพื่อนว่าเพื่อนให้ เขาจับใครกัน แต่เอาจริงๆแล้วยังจำเพื่อนกันเองไม่ได้เลยว่าใครแบบผมสี อะไร แต่งตัวเป็นยังไงคือ เออคือแบบโอเคจำจำจำซุปโนได้เพราะว่าซุปโนเนี่ยมีมีรถเข็นแต่นอกนั้นคือจำไม่ได้ อันนี้ดีใจมากเพราะว่าเป็นเพื่อนที่แบบสมัยแบบเด็กน้อยมากเราเจอกันใน M- เอ็ม เอส เอ็น เนาะแล้วก็แบบคุยกันมาเป็นเพื่อนแบบออนไลน์แล้วก็คุยกันมาไม่เคยเจอกันแล้วจนมาเล่นเกมด้วยกันก็เออมาเล่นตัวพระเขาอะไรอย่างงี้แล้วก็พาเขาแบบว่าวุ่นวายมากเลยอะดูแบบไม่ได้ช่วยอะไรชีวิตตอนนี้คือแบบเอา auto ออกไปแล้วแบบรู้สึกว่าเออกดเองน่าจะโอเคกว่าเพราะว่ามันน่าจะลงจังหวะมากกว่าทั้งแบบไอ้เขียวๆอะเออปกติก็เป็นพระคทาโร่อย่างเงี้ยไม่ต้องใช้ skill นั้นเนาะแต่อันนี้รู้สึกว่าพอเป็นพระสมุทรแล้วมันมีล้าง debuff หรือเปล่าไอ้ฮิวลงหัวเนี่ยเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดไม่ auto อะมันไม่ต้องสู้กับ Luvash คือแค่ต้องสู้กับคนอื่นต้องวิ่งหนีเขามันก็เหนื่อยแล้วไงเราต้องแบบมานั่งสู้กับ Luvash ของตัวเองมันก็ไม่ควรนะ เออไม่ยังไม่เข้าใจจังหวะมันแหละ คนอื่นเขาคง auto ได้แต่คือแบบแม่ชีน้อยยังไม่ได้ อันนี้รู้สึกจะมาเล่นรอบที่สองนะ ก็ยังแบบมึนอยู่ แต่คิดว่าเออประมาณประมาณนี้น่าจะได้ น่าจะพอได้ อาจจะได้ยินเสียงแบบคุ้มค่ำคุ้มค่ำหน่อยน้องแมววิ่งกันแบบเพิ่งเป็นเวลาตื่นนอนของเราตอนนี้โอเปอร์คือเริ่มรู้สึกแบบเฮ้ยเห็นแบบพระสมุทรคนอื่นเขาโอเปอร์กันรัวๆมันต้องแบบว่ากด skill บ่อยๆใช่ไหมนี่ก็แบบพยายามกดกดกดเมื่อไหร่โอเปอร์ฉันจะมาบ้างล่ะกด <laughs> กดมันให้หมดแต่คิดว่าคราวหน้าจะเอาอโดมาไว้มาไว้หน้านี้แทนจะได้ไม่ต้องคอยสลับไปสลับมาอันนี้แบบมันต้องคอยสลับแล้วแบบแม่ชีน้อยยังจำ skill ไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วตอนนี้คือบุญบาปคือเอาจริงๆแม่ชีน้อยยังไม่รู้เลยว่าเพื่อนอยู่ตรงไหนอะอืมพยายาม พยายามแล้ว พยายามแล้วคือดีที่เพื่อน Discord กันตลอดแต่ก็คือไม่รู้เรื่องเพื่อนคนไหนคือคนไหนคือเขาก็เรียกชื่อกันใช่ไหมเราก็จะรู้จักแต่กับแบบเพื่อนที่เป็นซุปโนแล้วนอกนั้นก็คือแบบใครอยู่ตรงไหนอะแล้วใครคือยังไงนี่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 โอเปอร์เรามาแล้วแล้วเราก็โดนจับคือจริงๆเศษฝั่งนู้นน่ะก็แบบขัดขัดจังหวะแม่ชีน้อยบ่อยมากเลยอะคือแบบ เนี่ย อะไรอีกแล้วก็ไม่รู้ แล้วคือแบบไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์หมดอะ ก็ดูไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ตอนหลังๆเริ่มจำได้ว่าสไนเขาน่าจะเป็นคนที่ขี่เสือ ผ่านไปสองเกม จะจบเกมที่สองแล้ว เพิ่งแบบสไนเขาใช่คนขี่เสือละมั้ง คือเข้า เข้าใจว่าอย่างนั้นนะ น่า น่าจะเป็นคนที่ขี่เสือ แต่ว่าบาทเขาอะ บาทเขาป่วนนะ มีความรู้สึกว่าแบบ เออ คือเราไม่รู้ว่าเพื่อนอะบอกให้จับคนนู้นคนนี้ แต่เขาเรียกเป็นชื่อไง แต่คือเราก็ไม่รู้ว่าชื่อนั้นน่ะมันเป็นตัวละครไหนของฝั่งนู้น ก็เลยแบบพยายามว่าจับบาทแล้วกัน <chuckles> คือคุยก็ไม่รู้เรื่อง คือแม่ชีน้อยเนี่ยคุยไม่รู้เรื่อง นี่โอเปอร์มาแล้ว คือจริงๆอะ ถ้าเกิดอโดอยู่ฝั่งเดียวกับโอเปอร์มันจะดีกว่าไง เราก็จะแบบเป็น skill มือให้หมดเลย เออ แม่ชีน้อยแบบ auto ไม่เป็นนี่ เห็นไหม เห็นไหม มันแบบปูดปาดปูดปาด กดแองแบบได้บ่อยๆ ถ้าเกิดเป็นคาถาโลกมันก็จะแบบต้องเก็บแองเอาไว้ในจังหวะที่มันต้องแองจริงๆอะ แต่คราวนี้แบบเรามีไนท์ แล้วถ้าเกิดเข้าใจไม่ผิดอะ แองจะช่วยให้ไนท์ตีแรงขึ้นด้วยหรือเปล่านะ เข้าใจว่าอย่างนั้นนะ ก็เลยแบบพยายามแองเรื่อยๆ แล้วอย่างหนึ่งคือตัวเนี้ยแม่ชีน้อยรู้สึกว่าสะท้อนเบาด้วย เออ เขาน่าจะสะท้อนเบาหรือเปล่า ก็เลยการที่แบบมีแองแล้วคือเราเจอฝั่งนู้นที่ ที่แบบเขาตึงเปรี้ยอย่างเงี้ย แองก็อาจจะช่วยให้แม่ชีน้อยมีชีวิตได้มากขึ้นนิดนึงเนาะ แต่ดีที่ว่ามีเกาะเสก อันนี้ไม่เคยเล่นคอมที่มีเสกบัฟ โอ้แบบ เฮ้ยมันมีเกาะเสกอะ คือรู้สึกแบบฉันเก่ง <laughs> จริงๆเป็นคอมที่อยากมีมากเลยนะ คือมีเสก มีแดน มีแบบ damage เวทกับดา damage กายภาพอย่างเงี้ย อันนี้คือคอมที่อยาก ที่อยากเล่นประจำ เออ แล้วก็แบบได้มาเล่นกับตาเอกนะ คือแบบดีใจอะ <chuckles> แล้วก็ได้เล่นพาสมุดที่แบบพยายามอยากเล่นอยู่แล้ว คือพยายามแบบ ตอนนี้พยายามสะสมเพชรฟ้าอยู่ น่าจะอีกสองเดือนถึงจะได้สมุดนะ แต่ไม่รู้ว่าจะพร้อมใช้อ่ะ จริงๆเมื่อไหร่ เพราะว่ากะจะไม่สืบทอด กะจะทำออฟแมวกับอัปเกรดใหม่หมด ซึ่งก็น่าจะจุกอยู่ เพราะว่าคงต้องอัปเกรดสามเก้า เพราะว่าในตัวมันสามเก้าไปแล้วไง แล้วแบบเห็นใช้หินในการกดแต่ละอย่าง คือแบบยอมใจคนทำอาวุธสองมือมาก คือแม่ชีน้อยแบบจุกอะ เราเล่นแต่คาถาโล่มา มาหนึ่งนาทีแรกผ่านไป เราทำตาเอกตายไปแล้วจ้ะ มาเราชุบตาเอกขึ้นมาแล้วเราก็โอเปอร์นะจ๊ะ ให้ตาเอกโบเข้าไป ตอนนี้เริ่มแบบเริ่มเข้ามือแล้ว ตาสุดท้ายเริ่มเข้ามือ เริ่มคึก นี่นี่นี่เราเริ่มเข้ามือ อ่ะเราโอเปอร์ โอเปอร์เสร็จเราก็ล้าง buff ล้าง debuff คือจริงๆยังไม่รู้หรอกว่ามันล้างจริงๆหรือเปล่า คืออ่าน skill อาวุธเงาเขาว่าล้างก็คิดว่าล้างละกัน แล้วก็กดเรื่อยๆเนาะ เพราะฝั่งนู้นเขามีทั้ง มีทั้งเสก มีทั้งบาท ก็ไม่รู้ว่าอะไรคือ skill ที่ไอ้ heal เขียวๆมันล้างได้บ้างก็กดไป กดไป กดเพื่อเราจะ เราจะเอาโอเปอร์ <laughs> แค่นั้นเลย เอกต้องลุกขึ้นมานะจ๊ะ คือ เอ่อ ยังจำไม่ค่อยได้ว่าแบบพวก พวก ลูแวช พวกแบบ เอ่อ เซฟตี้ พิลูมาอยู่ไหน ซึ่ง ซึ่งเซตเนี้ยน่าจะต้องใช้ พิลูมาเนาะ เพราะว่าเป็นตี ตีระยะไกล อันนี้ไม่แน่ใจว่าต่างจาก พี ซี หรือเปล่า เพราะปกติตอนอยู่เซิร์ฟนู้นน่ะไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ต้องวางเท่าไหร่ไง เราก็จะวางไปพร้อมๆกัน แต่อันเนี้ยคิดว่าน่าจะต้องวาง P มากกว่าเซฟตี้นะ เซฟตี้มันตีระยะใกล้หรือเปล่า หรือว่าจริงๆมันตีกายภาพกับตีเวท ไม่รู้ วาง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 ไปให้เอก <laughs> รู้สึกเอกจะแบบเป็นที่รักของฝั่งนู้นน่ะ เอกต้องสู้นะ ยิ่งมากับแม่ชีน้อย แม่ชีน้อยคือเล่นได้โง่มากอะ แล้วเราก็ชุบให้เอกติดวีค <laughs> เอกต้องสู้นะจ๊ะ แม่ชีน้อยโง่ไงจ๊ะ อ่า เราก็ชุบหมู่ไป เป็นการเติมเลือดให้เพื่อน แต่เพื่อนเลือดไม่ลดอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยว skill มันก็รี เดี๋ยวมันคงรี ไม่เป็นไร เราเติมเลือดไปก่อน คือตอนนี้แบบว่ารู้สึกร่ำรวย skill มันไม่เหมือนกับตอนเล่นแบบฮากาทาโร่เนาะ จะกดแต่ละอย่างคือต้องแบบดูแล้วดูอีก ดูเข้าไป เอาเอกตาย ลุกขึ้นมา เอาอยู่ไหนก่อน คือก็เป็นยังเป็นคนที่หา หาเพื่อนไม่เจอจะชุบทีคือยาก แต่คือโอเคนะว่า เออ ไม่ได้แบบไปไกลมาก แต่คือก็ยังหาไม่เจออยู่ดี บางตาคือเอกก็ต้องบอกว่า เออ เอกอยู่นี่ อ๋อ เหรอ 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 อะไรเงี้ย แล้วก็แบบเดินไปชุบ เอ๊ะ อยู่นี่ อยู่ไหน ก็ยังต้องเดินวนหาอยู่ดีนะ แล้วอันนี้คือโดนจับยาวมาก แต่จริงๆอะ ตาเนี้ย ถ้าเกิดแบบว่าหยุมหัวแม่ชีน้อย คือแม่ชีน้อยยืน ยืน ยืนยากมากเลยนะ แต่คิดว่าแบบตี้ก็น่าจะปกป้องแม่ชีน้อยมากเหมือนกัน ไม่น่า ถ้าเกิดในนึกในทางกลับกันอะ ถ้าเกิดเป็นตี้ของแม่ชีน้อยอะ เจอพระที่หยุมเข้าอะ ก็จะพยายามเอาพระเลย เออ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องชุบแล้ว จะได้เล่นไม่ได้ แต่แบบอันนี้เขาเพื่อนๆก็น่าจะปกป้องด้วย แล้วคือตี้นู้นก็ใจดีด้วย ไม่หยุมแม่ชีน้อย เขาอาจจะเห็นหรือเปล่าว่าเล่นไม่รู้เรื่อง วิ่งไปไหนก็ไม่รู้ วิ่งไปวิ่งมา อันนี้คือบางทีก็วิ่งไม่รู้จะวิ่งไปไหนแล้ว คือก็ไม่กล้าวิ่งด้วย ด้วยความที่แบบบางตาคือวิ่งไปแล้วแบบ เฮ้ย อยู่ๆก็ตายอะ ด้วยความที่ชินแบบโลกกุหลาบเนาะแบบเราไม่ต้องมาคอยกดล้าง debuff เรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วพอเราเจออะไรเราก็แอ่งเป้ง อันนี้คือ ลืมไปว่าแอ่งมันไม่ได้อยู่จุดปุ่มเดียวกับที่เราเคยวาง แต่ก็เออแต่แต่ดีนะมันเป็นการที่รี skill ได้เรื่อยๆมากๆเลยอะแล้วแบบ เฮ้ยมันสิบวิแล้วแล้วเพื่อนห้ามตายเพื่อนเราห้ามตายชุบหมู่ไว้ก่อนชุบหมู่ไว้ก่อนฝั่งนู้นฝั่งนู้นเหลือหนึ่งแล้วเอ๊ะ โอเค ตาแรกที่เล่นมือแล้วก็รู้สึกว่าเออเล่นรู้เรื่องนิดนึงต้องขอบคุณตี้ของเพื่อนเพื่อนตาเอกด้วยนะแล้วก็ขอบคุณตี้ฝั่งนู้นด้วยที่ทำให้แม่ชีน้อยได้เล่นสนุกขนาดนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ